เปิดโพสต์ล่าสุด นิวเคลียร์ แคปชั่นเด็ดพอๆกับรูปภาพ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่โสดและแซ่บมากๆในตอนนี้สำหรับนักร้องนักแสดงชื่อดัง นิวเคลียร์หรรษา อดีตภรรยาของดีเจเพชรจ้าวิเชียร ช่วงนี้ทำหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใจหวิวไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งหากจะเล่าย้อนกลับไป นิวเคลียร์ดีเจเพชรจ้า ประกาศยุติความสัมพันธ์ เหลือแค่พี่น้องและพ่อแม่ของลูกชายอย่างน้องไทก้า ช่วงนี้นิวเคลียร์ก็สวยแซ่บขึ้น แถมยังมีเสน่ห์มากอีกด้วย เรียกได้ว่าโสดเนื้อหอมสุดๆ นิวเคลียร์บอกว่าพอโสดมาสเปคก็เปลี่ยนไป กลายเป็นชอบเด็กสไตล์เกาหลี งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกัน ใครจะเป็นผู้โชคดีครองหัวใจนิวเคลียร์อีกครั้ง ล่าสุดทำแฟนๆฮือฮาไม่น้อย เมื่อนิวเคลียร์โพสต์ภาพสวยแซ่บของตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า ตอนแรกก็นึกว่าผมสั้น แต่ที่ไหนได้ผมโสด ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น ก็ไม่รู้ว่านิวเคลียร์อยากบอกใครหรือเปล่านะ บอกตัวเองโสดสนิท 100% ช่วงนี้คุณแม่เกินต้านมากจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่ตั้งแต่กลายมาเป็นสาวโสด มักมีหนุ่มๆหมายปอง ทั้งสวยทั้งเก่งแถมยังโสดอีกด้วย